สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแจกอั่งเปานั่นดังที่ผมได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเมื่อกี้เองนะผมบอกว่าสวัสดีครับเดี๋ยวมีอีกคลิปนะครับแจกอั่งเปาครับก็มีคนกดไลค์6ไลค์ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะสำหรับ6ไลค์นะครับ ก็นะครับผมก็จะแจกอั่งเปาในวิดีโอนี้แหละนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในส่วนของวิดีโอนี้นะครับก็ผ่านไป20นาทีก็184ท่านนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับซึ่งอั่งเปาในวันนี้นะครับผมนะก็จะแจกอยู่ที่ในส่วนของ Truemoneywallet นะก่อนที่เราจะไปแจกอั่งเปานะผมจะทำการนะครับหาเงินก่อนนะก็คือหาเงินเพื่อสร้างอั่งเปานั่นเองนะซึ่งเงินตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกทุกๆคนนะว่า ผมจะนำเงินส่วนหนึ่งจากกิจกรรมของ Coin Hunter ของ Truemoneywallet นะครับเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆโดยการแจกอั่งเปานั่นเองนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มองว่านะครับการแจกอั่งเปาของผมนะครับได้เงินน้อยไม่ว่าจะเป็น2บาท4บาทนะครั้งละ1บาท2บาท3บาท4บาทเนาะคุณก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่อยากรับอั่งเปานะก็สามารถที่จะรับได้เนาะ เมื่อคืนก่อนนะ2วันก่อนผมโพสต์ไปประมาณตอนเที่ยงคืนนะ ตอนเที่ยงเกือบตีหนึ่งนะครับมีคนเข้ามาดูแล้วก็มีคนเข้ามารับนะตอนนั้น30บาทถ้าจะไม่ผิดนะไม่ใช่30คนนะแล้วก็มากดรับแล้วก็รับไปหมดมีบางคนรับไป9บาทเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับณส่วนนั้นนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมเปิดได้10บาทเลยทุกคนในกิจกรรมของ Coin Hunter เนาะเดี๋ยวเราน่าจะเปิดกล่องของขวัญไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะครับเล่นกิจกรรมของ Coin Hunter นะผมนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ การสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็วิดีโอสอนการสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะกิจกรรมของ Coin Hunter ก็คือกิจกรรมของทาง Truemoneywallet ได้จัดขึ้นไว้เนาะมีเงินมูลค่ารวมกว่า10ล้านบาทนะเพื่อที่เขาจะให้แก่สมาชิกนะที่เป็นสมาชิกของ Truemoneywallet นะครับ มารับเงินฟรีนะครับได้รับไป2สิทธิ์นะถ้าคุณกดลิงก์แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวนี้หรือลิงก์ของเพื่อนๆนะครับที่แปะไว้ตามโซเชียลต่างๆนะครับคุณจะได้รับสิทธิ์ไป2สิทธิ์นะในการที่เราจะเปิดกล่องของขวัญนะครับถ้าสิทธิ์ของคุณนะหมดไปเนาะสิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้หมดไปคุณสามารถที่จะหาสิทธิ์หัวใจได้เพิ่มโดยการชวนเพื่อนแมวก็คือเป็นการชวนเพื่อนมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นวิธีของการเพิ่มสิทธิ์นั่นเองนะแล้วก็มันจะมีกิจกรรมพิเศษของการเพิ่มสิทธิ์ด้วยทุกคนนะถ้าเรานะครับแนะนำหรือชวนคนมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับครบ100คนนะเราจะได้รับเงินมูลค่า500บาทนะครับ1ครั้งเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับแนะนำ 1,000 คนนะเราจะได้รับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับแล้วก็1ครั้งเหมือนกันนะครับตรงนี้นะอันนี้คือเป็นกิจกรรมพิเศษของทาง Coin Hunter นะครับผมนะโอเคนะเราจะกดเล่นเกมกันต่อไปเรื่อยนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของลิงก์อั่งเปาผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับแล้วก็ผมจะบอกเวลาด้วยว่าจะโพสต์ลิงก์ตอนเวลาเท่าไหร่นะตีเท่าไหร่ไม่ใช่ดิประมาณกี่ทุ่มนะแล้วก็ผมจะมา โพสต์ลิงก์คุณก็มารวมตัวกันแล้วก็มารับอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งนี้ผมจะแจกอยู่ที่กี่คนนะครับก่อนหน้านี้ก็50คนถ้าดึกๆหน่อยผมก็จะแจกอยู่ที่30คนเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาดูน้อยในช่วงเวลานั้นก็เลยอยากแจกน้อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่า ถ้าผมลงประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มก็อาจจะเป็น50คนก็เป็นไปได้เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนดูยังเยอะอยู่นะครับเพราะเมื่อกี้ผมลงคลิปไปเมื่อกี้ผ่านไป20นาทีก็มีคนดูประมาณ100กว่าคนอยู่นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะแจกกี่บาทดีในคลิปเดี๋ยวนี้เราจะมาหาเงินก่อนนะจะมากดเปิดกล่องของขวัญก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะแจกกี่บาทตอนนี้ผมมีเงินในบัญชีตอนนี้อยู่ที่117บาทนะครับ ที่สามารถแลกได้นะครับตรงนี้นะเราจะเปิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เราจะค่อยเบิกแล้วก็ค่อยถอนเงินแล้วก็ไปนำเงินส่วนนั้นไปแจกเป็นอั่งเปาหมดเลยนั่นเองนะครับผมนะ น่าจะแจกอยู่ที่120บาทเนาะเดี๋ยวให้มันหมดครั้งนี้เนาะเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะตอนนี้4นาทีแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหอัลฮัมดุลิลละห์ทุกคนได้20บาทนะ ก็เปิดของขวัญต่อเลยดีไหม ได้127นะครับลองกดถอนถ้าถอนไปก็จะได้แค่120บาทก็โอเคเลยแล้วกันเนาะ120บาททุกคนพอใจไหมน่าจะพอใจเนาะถ้า ผมแจกอยู่ที่30คนล่ะ สมมตินะ120หารด้วย30ก็ตกประมาณ4บาทถ้า120หารด้วย50ก็ตกประมาณ2จุดกว่าบาทงั้นผมขอปั๊มก่อนแล้วกันนะผมโอ้โหผมกดแลกเงินเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้ผมคาดว่าจะทำการหาเงินต่อนะก็ผมกดแลกเลยทุกคนนะ โอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรา แจก120คนแล้วก็แจกแค่30คนพอเนาะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะรับคนละ4บาทนะครับมีสิทธิ์ที่จะรับ4บาทนั่นเองเนาะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรับมากกว่า4บาทด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะตอนนี้ก็ <laughs> ผมก็กดแล้วไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะก็เงินก็น่าจะเข้ามาแล้วนั่นเองเนาะนี่ทุกคนนะ120บาทงั้นก็เรามาแจกอั่งเปากันดีกว่านะครับกดดูทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปแจก สร้างซองอั่งเปานะครับแล้วก็กด120บาทเลยเมื่อกี้เราถอนไป120บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จำนวนคนรับซองก็30คนเลยแล้วกันเนาะจะได้ประมาณอันนี้เป็นขอแบ่งถ้าแบ่งเท่ากันก็จะได้ประมาณคนละ4บาทนะครับแต่ว่าผมขอสุ่มจำนวนเงินแล้วกันเนาะ ก่อนที่เราไปสุ่มเดี๋ยวขอเปิดประวัติซองก่อนนะอันนี้วันที่20นะผมแจกไป100บาทเนาะตอนนั้นนะครับ มีคนได้9บาทด้วยทุกคนนะนี่ถือบทให้นี่ทุกคนนะ9บาทเลยทุกคน5บาทก็มีนะ6บาทก็มีทุกคนนะก็เลยคิดว่า ครั้งนี้น่าจะได้เยอะนะ น่าจะมีคนทำลายสถิติ9บาทน่าจะเป็น10บาทก็มีนะเพราะว่า30คนเหมือนกันเนาะแล้วก็แจกมากกว่าคือแจก120บาทด้วยอันนี้แจกแค่100บาทนั่นเองนะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะผมสร้างอั่งเปาไปแล้วอยู่ที่กี่ซองอ่ะ1 2 3 4 5 6นะ6แล้วก็7นะครับ720บาทนะ แล้วก็รวมกันอันนี้ก็เป็น820บาทนะครับ โอเคแล้วก็กดขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุน ช่อง ANC ที่สนับสนุนตลอดมาแล้วกันเนาะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กครับนะ ครับนี่คือเป็นเหรียญของครับคอยนั่นเองในของ Bitkub นะครับ ผมก็สะสมอยู่นะในส่วนของเหรียญนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตแคปวิดีโอหน้าจอ ไม่ใช่ดิแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ กดยืนยันนะครับตรงนี้เลยทุกคน แล้วก็คัดลอกลิงก์นะจะบอกว่าลิงก์วิดีโอนี้ไม่ใช่ลิงก์อั่งเปานี้ทุกคนนะผมจะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็นคอมเมนต์ปักหมุดนะหลังจากที่ลงคลิปวิดีโอนี้ผ่านไปแล้ว20นาทีแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้นะความยาวของคลิปก็ประมาณ7นาทีแล้วคิดว่าถ้าผ่านไป10นาทีก็คนที่เข้ามาดูหลังๆน่าจะไม่ทันเนาะก็เลยเผื่อไว้อีก10นาทีก็เป็น20นาทีก็แล้วกันนั่นเองนะครับทุกคนนะโอเคกดคัดลอกไปเนาะ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนช่องของ ANC เสมอมาเนาะ ตลอดปี 2564 นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้วันที่ 22 เองนะยังเหลือประมาณ8วันผมก็ จะมาแจกอั่งเปาเรื่อยๆทุกคนนะจนกว่านะครับจะหมดกิจกรรมของCoin Hunter นะเพราะว่ากิจกรรม Coin Hunter จะหมดเขตวันที่ 31 ธันวาคมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับก็สามารถจะมาร่วมเล่นกันได้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เล่นกันอยู่นะแล้วก็อยากชวนเพื่อนนะก็สามารถจะไป คอมเมนต์ปักหมุดไม่ใช่เดี๋ยวจะสามารถที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของการหาเงินฟรีผ่านแอปหาเงินฟรีผ่านFacebook นะครับผ่าน Facebook กลุ่ม LINE กลุ่มต่างๆเนาะคุณไปแชร์หรือตอนนี้ไปแชร์ให้เต็มที่นะเพราะว่าคุณสามารถที่จะรับเงินฟรีได้ฟรีๆเลยทุกคนเนาะสำหรับคนที่ มองว่านะได้รับเงินน้อยนะครับตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกกับคุณได้ตรงนี้นะก็คือขึ้นอยู่กับพิจารณาของคุณเองเนาะเพราะว่านี่คือเป็นการเงินฟรีนะไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เงินก็อาจจะได้น้อยอยู่นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับความพยายามแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถจะไปดึงคนอื่นมาเข้าร่วมกิจกรรมได้มากแค่ไหนนั่นเองนะถ้าของฟรีก็คือว่าเขาต้องการให้เรานั้นเป็นตัวแทนไปโปรโมทให้คนอื่นมาเข้าร่วมกิจกรรมฉะนั้นก็คือว่าเรานะครับจุดแข็งก็คือว่าเราต้องแนะนำเพื่อนหรือแนะนำคนอื่นมาเล่นกิจกรรมนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามที่เป็นแอปหาเงินฟรีเว็บหาเงินฟรีงานหาเงินฟรีนะครับทุกๆอย่างคือเขาต้องการให้เราแชร์ให้เราโปรโมทให้คนเขารู้ให้คนเขาเข้าร่วมกิจกรรมนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ฝันดีทุกคนนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ